ผมพาแซบเฮ็ดกับข้าวนะครับเนาะ ตอนนี้ก็น้ำมันลง น้ำมันลงจักหน่อย นี่น้ำมันเลยไปนะครับเด้อ ครับ ตอนนี้ก็เนื้อลงไปครับ เนื้อครับ ตำเสร็จแล้วเนื้อครับ เนื้อ วันนี้เมนูย่างขาเลยครับมัน ครับ แซ่บ เป็นไงพี่น้อง ลงแซ่บเนาะ พริกไป เนื้อก็ปลาร้าหยอดจักหน่อยครับ ปลาร้าหยอดลงไปหน่อยหนึ่ง หยอดหลายบ่ได้มันสิเค็ม นิดเดียวนะครับพี่น้อง ครับผม แล้วก็ครับเนาะ แซ่บจะบอกไผเด้อพี่น้องนี่ ครับผม ลงไป ลงไป กับข้าวครับ อูเนื้อครับ อูเนื้อ ลองสิแซ่บบ่ ข้าวเช้าครับ เฮ็ดนี่ข้าวเช้าครับตอนนี้ ครับ กะรอให้เนื้อมันเปื่อยหน่อยนะครับเนาะ ถ้าเอาผัก ถ้าผักรอให้เนื้อเปื่อยหน่อย ผักใส่ แล้วก็ ครับผม ขาดบ่ได้ครับ ขาดบ่ได้ ของแท้ คันผู้ใดขาดบ่ได้เลยครับ ขาดเมียนี่บ่เป็นหยัง แต่ว่าขาดนี่ขาดบ่ได้ครับ ใส่ลงไป ใส่หลายแซ่บหลายครับพี่น้อง <laughs> ใส่หลายแซ่บหลาย ลงไปแล้วครับ ครับ ผัดเผ็ดเนื้อย่างคักก็คือ กินข้าวงายนำกันเด้อพี่น้อง เอาไปสู่แล้ว ผม ตอนนี้ก็เปื่อยแล้วนะครับเนาะ เมนูเด็ดเด้อพี่น้องเนี่ย อูเนื้อ อูเนื้อ ครับ แซ่บ ครับผม เดี๋ยวมากินสักครู่ สมากินข้าวนำกันนะพี่น้องเด้อ ครับ ตอนนี้ก็รอผัก เลย บาดนี้ก็รอผักครับเนี่ย ผัก ผักอีเลิศ ผักอีตู่ ใบกะเพราบ้านเฮาล่ะครับ ผักอีเลิศนะครับเนาะ เดี๋ยวเทลงไปพี่น้อง พอได้กินนะพี่น้องเด้อ ครับ มาเดี๋ยวซิมนี้ข้าวนะครับ ซิมมันก่อนว่าสิแซ่บบ่ สักแป๊บหนึ่ง ซิมนะครับเนาะ ซิมมึงยังพอดีแซ่บบ่ ยังคักเลยพี่น้อง <laughs> ยังคักเลยครับ เดี๋ยวไปเก็บผักข้างนอกนะครับเนาะ ยังคักเลย แซ่บแท้บ่นี่ เมนูเด็ด มีโอกาสสิไปเฮ็ดให้กินครับ ผักครับนี่ ผักลงแล้ว ผักครับ ผัก ผัก โอ้ ใบนี้ใหญ่ <laughs> บ่ได้ตัดครับ <laughs> ยองเลยครับ ยอง <laughs> ใบบักเกบ่ได้ตัดครับ <laughs> โอ้ ใจเย็นพี่น้อง ไปเลือดลงไป อุ้ย ข้างห้องว่าหอมบาดนี่ โอ้ ครับ หอมเป็นตาหน่ายพี่น้อง รสชาตินี่จักสิจั่งใด ป๋าเบิ้มพาแซ่บ อูเนื้อนะครับเนาะ อูแบบไปตู้ไปเลือดเฮาน่ะ แซ่บพื้นบ้านเฮาเนี่ย ครับผม อูเนื้อ แต่ว่าเพิ่นว่าเนื้อนี่ คันคั่วโดนมันสิหยาบเลยครับ ว่าเพิ่นว่า คันคั่วทำใส่หนึ่งนี่มันสิบ่หยาบนะพี่น้อง แซ่บ เดี๋ยวเอาน้ำจักหน่อยก่อน น้ำน้อยแล้วสิบ่พอกินพี่น้อง ถ้ามันแซ่บแล้วมันสดเอาเลยคน เอ้ย พี่น้อง มีแต่แซ่บครับบาดนี้ ดีขมครับ ดีขม ดีขมเสียงหน่อยครับ หยอดแล้วหยด ลองหยดกัน ดีขมนะครับเนาะ ดีดองน้ำปลาครับ ใส่หลายแซ่บหลายพี่น้อง พาแซ่บ ใส่หลายแซ่บหลาย โอ้ย แต่แซ่บพี่น้อง กำลังคิดว่าแซ่บ ใส่เครื่องปรุงแล้วบาดนี้ ซิมอีกรอบครับ ใส่เครื่องปรุงแล้ว ซิมอีกรอบนะครับเนาะ เดี๋ยวนะ ว่ามันจะแซ่บปานใด พอบ่ได้ครับ มันสิลวกปาก ปากสิโพง โอเคพี่น้อง มากินข้าวนำกันนะครับ ข้าวเช้า ครับผม มีโอกาสสิไปเฮ็ดให้พี่น้องกินดอกครับ สูตรผมนะครับ สูตรผม สูตรผมครับ สูตรผม เอา สำเร็จแล้วครับพี่น้อง สำเร็จแล้วครับ